สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้พาทุกท่านเข้าป่าอีกเช่นเคยค่ะ เราจะไปที่ป่าปรีทมและปรีเวง ซึ่งอยู่ที่บ้านแสลงพันธ์ตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะทุกท่าน เราจะพาทุกท่านไปพบกับผลไม้ป่าชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นทั่วไปในป่าปรีทมและปรีเวงเลยนะคะ เขาเป็นผลไม้ที่เป็นเถาไม้เลื้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็คือผลไม้ป่านะคะ คือองุ่นป่าค่ะทุกคน หรือในภาคอีสานเรียกว่าอีโก่ย หรือเครืออีโก่ยนั่นเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้ป่าที่พบเห็นได้ทั่วไปในป่าปรีทมและก็ปรีเวงนะคะ เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยประมาณนี้ค่ะ เลื้อยขึ้นไปเกาะพันตามต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ องุ่นป่าหรืออีโก่ยนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ชาวบ้านบอกว่าสามารถนำไปใส่ในส้มตำแทนมะนาวได้ด้วยนะคะ และบางรายก็นิยมนำผลองุ่นป่าที่เป็นผลดิบๆแบบนี้นะคะ ไปดอง แล้วก็นำมาจิ้มพริกกับเกลือเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ บัวบุษบงก็เลยลองเด็ดมา1ลูกเนาะ มาลองชิมดูนะคะ ปรากฏว่าเปรี้ยวมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลองุ่นป่าซึ่งเป็นลูกอ่อนๆของเขานะคะ ก็จะมีสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นเครือองุ่นป่านี้นะคะ ได้ทั่วป่าปรีเวงแล้วก็ปรีทมเลยทีเดียวค่ะ บัวบุษบงก็เลยได้ลองเดินสำรวจเข้าไปในป่าเนาะที่อยู่ลึกเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะในป่าปรีเวงนะคะทุกคนเนาะพอเดินเข้าไปนะคะก็จะเห็นเขาเกิดขึ้นนะคะเป็นดงเลยค่ะทุกคนเป็นดงขององุ่นป่าเลยนะคะนี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นหย่อมๆทั่วทั้งปรีเวงเลยค่ะทุกคนเนาะบริเวณนี้นะคะก็จะมีองุ่นป่าที่มีหลายสีมากๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ลูกอ่อนๆก็จะเป็นสีเขียวนะคะ พอแก่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสีออกแดงๆค่ะ และเมื่อเขาแก่จัดนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มๆออกเป็นสีดำๆประมาณนี้เลยนะคะทุกคนผลไม้ที่เราเห็นโดยทั่วไปเนาะถ้าเปลือกของเขาเป็นสีคล้ำๆหรือสีดำๆเนี่ยผลไม้นั้นก็จะมีรสชาติออกไปทางหวานๆใช่ไหมคะ บัวบุษบงก็เลยลอง เด็ดผลไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือลูกอีโก่ยเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีดำๆแล้วนะคะ มาชิมดู ปรากฏว่าเปรี้ยวคือเก่าทุกคน เปรี้ยวเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือว่าณขณะนั้นถ้ามีพริกกับเกลือมาจิ้มนะ โอ้โห คงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กันมาโดยตลอดด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ